พุทธศาสนานี่ อุบัติขึ้นแล้วเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี พระพุทธเจ้าผู้เลิศในไตรโลกธาตุ สร้างตำนานมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ โลกธาตุหวั่นไหวไตรโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่น กังวานในไตรโลกธาตุด้วยหลักคำสอน ที่ไม่มีวัตถุใดๆกีดกันกั้นได้ คือทั้งกีดกันและทั้งกั้นได้นั่นเอง คือธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ทะลุไปหมดในไตรโลกธาตุ จึงกังวานครอบไตรโลกธาตุ ผู้ที่เป็นลูกที่ดี พร้อมที่จะรับ หลักคำสอนนำ คือทั้งรับและนำหลักคำสอนนั้นมาเพื่อปฏิบัติ รู้เห็นตามนั้นแน่ว ใจน่ะแน่วลงที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอาจารย์ศรัทธาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีคำว่าคอนแก่นงอนแง่นไปไหน ผู้นี้มอบกายถวายชีวิตกับพุทธเจ้า ธรรมเจ้าสังฆเจ้าอย่างสมบูรณ์ จึงสืบสานตำนาน ของมหาบุรุษเอกในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้าให้ยิ่งใหญ่ต่อไปเหมือนสงสาวก และพ่อแม่ครู ต่อมาต่อมาเรื่อยๆแม้